บ้านใดหรือใครจะเอ็นดู รับรองอุ้มชู เลี้ยงดูให้หลับนอน นกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำไหนนอนนั้น อกฉันมอง ทนระกำช้ำใจยามค่ำ ยินเสียงพร่ำน้ำตก โอ้หัวอกเอ๋ย โอ้อกอาวรณ์ ฉันไร้คู่ร่วมคอน ต้องฝืนนอนหนาวเอ๋ย เอ๋ย โอ้หัวอกเอ๋ย เมื่อมองหมายปองก็แลเห็น วิวในใจเต้น เหมือนเป็นเพียงแต่มอง เหมือนพบรังจะครอง แต่มองเกณฑ์ที่ หวั่นจะมีเจ้าของ ฟังสำเนียงเสียงเพลงครวญคราม คายงอรำกลับบอก เจ้าช่อไม้ดอกเอ๋ย เจ้าดอกขจร นกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำนี้จะนอนไหนเอ่ย เออ นอนที่นี่เอ่ ย